นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยบอกกับท่านหญิงไอชาเคยบอกกับซอฮาบะห์หลายๆคนคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านอย่าชะล่าใจและก็มั่นใจว่าอามัลที่ตัวเองทำเนี่ยเข้าสวรรค์ได้แล้ว เพราะจริงๆแล้วอัลลอฮ์ยังจะไม่ให้เข้าสวรรค์ใครคนไหนก็ไม่ให้เข้าสวรรค์หรอกใช่ไหมครับ เพียงแค่ผลงานอย่างเดียวอ้าวอามัดละหมาดมากี่ปีแล้ว จำไม่ได้แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ห้าสิบครูให้อีกให้อีกยี่สิบเจ็ดสิบปี อ่ะสมมุติอิบาดะห์มาตั้งแต่อายุสิบขวบจนกระทั่งอายุเจ็ดสิบก็เท่ากับหกสิบปีที่ละหมาดมาหกสิบปีที่ละหมาดมานะละหมาดหกสิบปีทำฮัจญ์ห้าครั้ง ทำฮัจญ์ห้าครั้งอุมเราะห์อีกยี่สิบครั้ง สร้างมัสยิดสองหลัง จะอยู่ตรงไหนของสวรรค์ ไปแลกสวรรค์ได้แค่ไหน เนี่ยที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยแลกสวรรค์ของเราได้แค่ไหน ฮะ แลกได้แค่ไหน ผมก็ผมก็ไม่รู้ไง ฮะแลกไม่ได้ ซิลสวรรค์เนี่ยนบีบอกซิลอาตุลลอฮิลกอลียะห์เป็นสินค้าของอัลลอฮ์ที่แพงหาซื้อไม่ได้อะไรก็ซื้อไม่ได้ ฉะนั้นอัลลอฮ์จึงให้เขาสวรรค์เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ผลงานอย่างเดียวแต่อัลลอฮ์ให้เขาสวรรค์โดยพระเมตตาของพระองค์ท่านหญิงไอชาเลยถามท่านรอซูลอ้าว ท่านบอกแบบนี้แล้วตัวท่านเองแหละที่อัลลอฮ์ให้เขาสวรรค์นะต้องรอให้อัลลอฮ์เมตตาหรือหรือที่ผลงานของท่านนบีบอกแม้กระทั่งฉันเองฉันก็ต้อง อาศัยความเมตตารอให้อัลลอฮ์อนุญาตซะก่อนถ้าลำพังอาศัยผลงานของเราทุกคนมีผลงานเข้ามาอะไรก็ได้เพราะ เราอะไรเรามีผลงานแล้วแต่เรายังต้องรออะไรอยู่ รอน้ำพระทัยของอัลลอฮ์รอความกรุณาของอัลลอฮ์ฉะนั้นผลงานเนี่ยเป็นเพียงแค่เหตุผลประกอบการพิจารณาว่าจะให้ไปอยู่ตรงไหนของสวรรค์เท่านั้นเอง อ้าวให้เข้าสวรรค์เมตตาให้เข้าสวรรค์จะเข้าใกล้เข้าไกลเข้าลึกเข้าไปสุดเลย เข้าเข้าเพราะอะไรตรงเนี้ย อัลลอฮ์พิจารณาจาก ผลงานเอาเองละหมาดเยอะใช่งั้นอันเองไปอยู่ตรงนู้นเลยเองละหมาดน้อยนะเองอยู่ตรงนี้เองทำซอดากอฮ์เยอะเองอ่านกุรอานเยอะคนอ่านกุรอานเยอะกับคนอ่านกุรอานน้อยต่างกันไหม อ้าวนบีจึงบอกนะว่าถึงวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์จะมีรับสั่งใช่ไหมครับ เจ้าจงอะไรเจ้าจงอ่านและจงไล่ไล่ระดับไต่ขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปสุดตรงที่ เจ้าอ่านจบนั่นแหละ ถ้าคนไม่ได้อ่านเลยจะไต่ไปถึงไหน ฮะไต่ขึ้นหรือไต่ลง ไต่ลงเพราะไม่ได้อ่านฉะนั้นอัลลอฮ์ให้เข้าสวรรค์ด้วย พระเมตตาพระกรุณาของพระองค์นบีบอกเลยนะครับอิลลาอายะตะกัมมะดะนีอัลลอฮุบิเราะห์มะติวะฟัฎลิที่ฉันจะต้องเข้าสวรรค์ได้นะก็เป็นเพราะหนึ่งเลยก็คืออัลลอฮ์ให้ ความกรุณาความเมตตาพอเข้าสวรรค์แล้วอัลลอฮ์จะพิจารณาตามตามอะไรตามผลงานตามปริมาณอ้าวทำเยอะได้เยอะอ้าวเอ็งปลูกสุเหร่าเยอะใช่ไหมอ้าวงั้นเอ็งเอาบ้านไปหลายๆหลังเลยคฤหาสน์ไปเยอะเลยเอ็งละหมาดสุนัตเยอะใช่ไหมข้าให้ไอ้นี่ข้าให้ไอ้นี่ <coughs> คนไม่ทำได้ไหม ฮะ โดยความยุติธรรมของอัลลอฮ์จะไม่ได้ แต่ถ้าโดยความกรุณาของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ให้ได้ และอัลลอฮ์ลำเอียงไหมอัลลอฮ์ไม่ลำเอียงเพราะขนาดคนไม่ทำอัลลอฮ์ยังให้ได้แล้วถ้าคนที่ทำอย่างเต็มที่อัลลอฮ์จะให้อะไร ให้อีกเยอะแยะจนกระทั่ง จนกระทั่งอะไร เกินคาด ฉะนั้นอิบาดะห์ที่เราจะทำหนึ่งเน้นอิบาดะห์ที่เป็นฟัรดูก่อน อิบาดะห์ที่เป็นฟัรดูเสร็จแล้ว พยายามทำส่วนที่เป็นสุนนะห์เป็นกิจอาสาเสริมให้ได้มากที่สุดเพราะเรารับปากแล้วก็ยืนยันไม่ได้ว่าอิบาดะห์ที่เป็นฟัรดูของเรานี่ครบถ้วนสมบูรณ์เต็มร้อยคะแนนเต็มไหมครับไม่เต็มนะขาดตกบกพร่องบ้าง นั้นเราต้องพยายามทำส่วนที่เป็นกิจอาสาเพิ่ม